หรือว่าถ่ายรูปน้องตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ่ายรูปน้องๆตอนนี้ได้เลย เอาลูกโป่งไหมคะ เหลือลูกโป่งใบสุดท้ายแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่ค่ะ กดไลค์แฟนเพจให้นิดหนึ่งค่ะ อีเวนต์ทัวร์ลง JK อ่ะเดี๋ยวคนสวยถือไว้ก่อนได้เลยนะคะไลค์แฟนเพจให้นิดหนึ่งนะคะ สามารถมา paint ได้นะคะ paint หน้ามือแบบนี้ได้ฟรีๆอยาก paint ไหมคะ เลือกลายได้นะ ผมเลือกลายได้เลย อยากจะ paint เป็นลวดลายอะไรก็ได้ นี่ มันจะอยู่บนมือแบบนี้เลย 3 วันด้วยกันนะคะ สามารถมา paint ได้เลย ให้คุณแม่มาลงทะเบียนด้านนี้ได้เลยค่ะ อะไรนะคะ
สีสวยมาก
อะไรอะครับ มันอยู่บนมือแบบนี้ครับ นี่เดี๋ยวพี่เขาจะ paint ให้เลย เดี๋ยวพี่เขาจะ paint ให้เลย แป๊บหนึ่งนะคะ อีเวนต์ทัวร์ลง JK ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มีรูปที่ถ่ายในงานไหมคะ โอเค มาเลย มาเป็นนางแบบตรงนี้ได้เลยค่ะ มาเป็นนางแบบตรงนี้ได้เลย มาได้เลยค่ะ โพสสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวสวยจังเลยค่ะยิ้มสวยๆเลยนะคะ ถึงเราจะใส่แมสเราก็ต้องยิ้มสวยๆ โอ้โห น่ารักสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้รูปได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ แค่นี้เลยนะคะ กับกิจกรรมสุดพิเศษ วันนี้
เอ้าเอาอันนี้เดินไปเดินมาน่ะ
โอเค ถ่ายรูป อ่ะ ตอนนี้เรามีกิจกรรมสุดพิเศษเป็นพี่ปลาหมึกมากที่สุด เดี๋ยวเราแจกให้เลย เมื่อกี้เราแจกเป็นตัวเล็ก